สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Man See Car กันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กันที่ ford พระประแดงเหมือนเดิมเลย ตัวนี้นะครับผม เป็นตัวกระบะ รุ่นพี่ใหญ่สุดของตัวกระบะทุกรุ่นเลยก็คือกระบะ Ranger Raptor นั่นเองดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอนนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ ตัวนี้นะครับผม เป็นรุ่นพี่ที่มาใหม่ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2.0 bi-turbo นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมเปลี่ยนมาใหม่แล้ว แรงม้าของเราเนี่ยอยู่ที่ 210 แรงม้ามากันให้ครบเลย ก็ 500 นิวตันเมตรนะครับผมแรงบิดของเราก็อันเนี้ยก็เป็น Raptor รุ่นพี่ body เนี่ยผมบอกเลยดุดันเหมือนกันทุกอย่างสำหรับ 3.0 นะผมต่างกันที่เครื่องยนต์แล้วก็พวกฟังก์ชันท่อต่างๆ นิดเดียวเอง รุ่นนี้ด้านหน้านะครับผมนี่เลยเรามาดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้าตัวนี้นะครับผม body เขา body เดิมเลยนี่กระจังของเขามีมาให้นะครับผมตัว FORD นะครับผมพร้อมกล้อง 360 องศา นี่เห็นไหมกล้อง 360 องศา เวลาเราทำความสะอาดที่ปัดน้ำฝนเนี่ยตัวนี้เขาจะล้างเลนส์กล้องให้ด้วย ก็คือทำงานควบคู่กันแบบ auto เลย ไม่ต้องกลัวว่าเลนส์กล้องของเราจะมองไม่เห็นนะ มองไม่ชัด ตัวด้านหน้านะ มีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 6 จุด ครบเลยซ้ายขวาอย่างละ3นะก็คือเวลาเราหักเลี้ยวเนี่ย ข้างหลังก็มีข้างหลังอีกเวลาเราเดินหน้าถอยหลังออกจากช่องจอดเนี่ยเขาจะมีระบบช่วยเบรกฉุกเฉินให้ด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้หรือว่าเตือนการเวลาเราถอยหลังออกมาเนี่ยจะเตือนว่ารถ กำลังขับมา มีมาให้นะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ด้านล่างตรงนี้นะเห็นไหม ตัวนี้นะครับผมเป็นกล่อง Adaptive Cruise Control นะครับผม Adaptive Cruise Control เนี่ยก็คือการทำงานของเขาคือการล็อกความเร็วแบบแปรผันตามคันหน้านะ ก็สมมุติยกตัวอย่างง่ายๆเลย เราตั้งไว้ที่ 100 คันหน้าขับ 80 เราก็ขับ 80 คันหน้าเบรกเราก็เบรกแค่นี้เองนะแล้วก็มีตัว lane keeping มาให้ ง่ายๆนะครับผม ถ้าใครจะไปลุย ตัวนี้นะ ปกติมันจะมีที่ลากจูงมาให้ตรงนี้เราสามารถถอดออกมาได้นะ นี่อันนี้เราปิดไว้เพื่อความ ปกปิดความเท่ไว้ก่อนเอาไว้ลุย ยังไม่หมด และตัวนี้นะผม เป็นไฟหน้า Matrix LED ไฟหน้า Matrix LED เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าจะอยู่ในเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นก็คือตัว Everest 4x4 พวก Wildtrak Everest Wildtrak นะครับผม Wildtrak Stormtrak แล้วก็ตัว Everest Wildtrak ล่าสุดเลย ตัวนี้นะครับผมการทำงานของเขาเห็นไหมไฟ Matrix LED เนี่ยต่างจากไฟทั่วไปยังไง เห็นไหมลูกแก้ว ตรงนี้ไหมครับ เขาจะปรับหาองศาให้เราก่อน มีการไฟแยงตาคันหน้าด้วยสำหรับเจ้าตัวนี้ตรงเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับผมนี่แล้วก็ตัวเนี้ยเวลาเราหักเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยลำแสงของเขาเนี่ยผมต้องบอกก่อน มันจะหักตามพวงมาลัยของเรา ก็คือเวลาเราเลี้ยวเข้าโค้งเวลาขึ้นเขาอย่างเงี้ยมันจะมีประโยชน์มากสำหรับเจ้าฟังก์ชันเนี้ยเพราะเราจะเห็นหมดเลย เวลาเราเลี้ยวเนี่ยมันจะเห็นว่าไฟมันจะสาดและข้างหน้ามันเป็นเหวหรือเปล่านะอันนี้คือ safety มากๆนี่ฝากระโปรงนะครับผมตรงเนี้ยก็สามารถระบายความร้อนได้นะเป็น hood ข้างหน้าเห็นไหมมี2ฝั่งด้านหน้านะครับผมและก็ตรงนี้ก็ระบายอากาศได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับด้านข้างของเจ้าตัว Raptor นะต้องบอกไว้ก่อนเลยคิ้วล้อตรงนี้เป็นคิ้วล้อเฉพาะของรุ่น Raptor นะครับผมเนี่ยเห็นไหมเป็น 3.5 นิ้วแบบทรงสปอร์ต ต่อกับกันชนหน้าไปเลย นี่ และแม็กยางของเขานี่เลย เป็นยาง ตรงนี้เลย AT BF Goodrich นะครับผมตัวนี้เป็นขอบ 17 นะที่ผมจำได้ก็คือจะเป็นขอบ 17 ยาง AT นี่เป็นขนาดยาง 285/70 นะครับผม R17 ดิสเบรก4ล้อนะครับผมและเป็นแม็กลายเฉพาะรุ่น Raptor เท่านั้นนี่ช่วงล่างเขาเป็นโช้ค Fox เหมือนเดิมเลยเป็นโช้ค Fox 2.0 นี่ ช่วงล่างนะผมต้องบอกก่อนช่วงล่างเป็น Wadlink coil spring นะผมมันต่างจากรถกระบะทั่วไปยังไงตัวเนี้ยเวลาเราลงหลุมเนี่ยก็คือมันจะนุ่มแล้วก็เนียนกว่ารุ่นอื่นมันจะทำให้รถไม่โยนแล้วก็ลงหลุมเนี่ยแทบไม่รู้สึกถึงว่าเราลงหลุมเลย นี่ และตัวนี้นะผมอย่างที่ผมบอกไปมีกล้อง360องศาไฟสปอร์ตมีมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับกระจกข้างของตัวนี้กระจกข้างเขานี่ใหญ่มากๆนะครับผมนี่เห็นวิสัยทัศน์ชัดเจน ตัวนี้นะครับผมเป็นกุญแจ Smart Keyless นี่ Smart Keyless นะครับผมเอามือสอดคลายล็อกรถเอามือกดเป็นการล็อกรถนะครับ ได้ ก็อันนี้นะครับผมนี่ บันไดข้างของเขาบันไดข้างเหล็กนะเห็นไหมกันลื่นไถล เป็นเหล็กแบบ มันจะไม่ได้ลื่นนะครับมันจะเป็นสักๆหน่อยแล้วก็มีรูระบายเนี่ยเวลาเรา เหยียบโคลนเอาไปลุยหรือว่าเปียกฝนเนี่ยช่วงนี้ฝนตก ก็คือมันจะไม่ลื่น เนี่ยเห็นไหมมันจะ การกันลื่นเท่าไหร่มันจะสากๆเป็นทรายหน่อย นี่ เพิ่มความออฟโรดเข้าไปสำหรับเจ้ารุ่นนี้ เราไปดูภายในกันดีกว่าภายในรุ่นนี้นะครับผมบอกเลยไม่แตกต่างจากเครื่องยนต์ 3.0 นี่และได้ราคาถูกกว่าด้วยนะ เป็นหนังนี่เลย Alcantara เห็นไหม Alcantara นะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆ Kevlar หน่อยเป็นลายแบบ บุก แปดเหลี่ยมหกเหลี่ยมตรงนี้นี่แล้วก็ไฟ daylight มีมาให้นะเป็นไฟ daylight สีส้มพร้อมกับกระจกออโต้4บานเลยที่ปรับกระจกข้างแบบไฟฟ้าด้วยนี่ และที่พลาดไม่ได้นะตัวนี้ เนี่ยเป็นระบบควบคุมไฟแล้วก็พวงมาลัยของเขาผมบอกเลยว่าโคตรเท่โคตรอันตรายนะนี่เป็น Raptor นะผม นี่เห็นไหม ก็ Raptor เงี้ยแล้วก็เบาะ ผมต้องบอกก่อนเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าที่มาพร้อมกับRocket Seat ก็คือเหมือนเราเป็นเบาะอวกาศครับเนี่ยมันจะ ล็อก คนนั่งไว้เลย เนี่ยกระชับมากๆสำหรับตัวนี้แล้วก็ด้านบนนะครับผมนี่ Raptor สีส้มเดินด้ายขอบสีส้มแล้วก็ตรงนี้เป็นหนัง Alcantara นะโอ้เท่จริงๆ ด้านหน้านะเห็นไหมด้านใน เป็นหน้าปัดแบบท็อปสุด นี่แบ่งซ้ายขวาเลยตัวนี้เป็นตัว คันเร่งเครื่องยนต์เนี่ยรอบเครื่องยนต์นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวดิจิตอลเวลาเราขับไปว่ากี่กิโลเมตรแล้วนี่ก็ดูได้นะครับ น้ำมัน อันนี้ก็จะมีตัวพิเศษมาดูว่าแบตของเราเนี่ยใช้ได้กำลังไฟเท่าไหร่ แล้วก็เป็นตัวน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่อง ดูว่าความร้อนของเขาร้อนเกินไปหรือเปล่านะครับ นี่และหัวเกียร์นะครับผมเป็นหัวเกียร์ไฟฟ้านะ e-shifter ผมบอกเลยว่าเท่มากๆเป็นเกียร์10 speed นะครับผม นะและถ้ามีหัวเกียร์ตัวนี้ มันจะมีอีกระบบหนึ่ง เป็นระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะผมเทียบข้างเข้าซองแล้วก็ออกจากช่องจอดเนี่ยมีมาให้ครบครับตัวนี้เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า เราสามารถเลือกได้นะครับผมว่าเราอยากใช้โหมดไหนนี่โหมดเราจะหมุนได้จากตรงนี้นะครับผมนี่เลือกว่าเราอยากเป็นขับ2ขับ4ความเร็วสูง ขับ4ความเร็วต่ำแล้วก็ขับ4แบบall time มันก็คือแบบเขาจะปรับให้เองอัตโนมัติครับผมขับ2ขับ4เขาจะดูว่าการขับขี่ตรงนี้มันควรจะใช้ขับ2หรือขับ4ดี นี่อันนี้ผมหมุนให้ดูเลยหมุนแล้วเรามาดูที่หน้าจอนะครับ หมุนแล้วมันก็จะเป็นโหมดต่างๆเป็นโหมด normal โหมด sport โหมดถนนลื่นนะครับผมอันนี้เป็นโหมดโคลน โหมดทรายนะครับผมโหมดบาจาแล้วก็ นี่เป็นร็อกนะครับผมเป็นโหมดไต่เขาอันนี้เห็นไหมมันจะขึ้นว่า follow อะไรอย่างเงี้ยให้เราใส่เกียร์ไปที่เกียร์ N อันเนี้ยคือเราทำตามเขาได้เลยเราไม่ต้องมานั่งจำว่า อันเนี้ยโหมดเนี้ยเราอยู่ตรงเนี้ยเราควรจะใช้ กดยังไงกดโหมดไหน เราใช้ตามภูมิถนนตอนนั้นได้เลย นะอันนี้คือเรื่องทำให้การขับออฟโรดเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆไปเลยนะครับ นี่เท่มากๆก็ยังไม่หมดนะถ้าใครอยากขับสปอร์ตเนี่ยตัวนี้มี Paddle Shift มาให้เป็น Paddle Shift เหล็ก กดบวกลบได้เลยเท่ หน้าจอกลาง ผมต้องบอกเลยไม่มีไม่ได้ของตัวท็อปเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย หน้าจอทัชสกรีนนะครับนี่ก็จะขึ้นตัว Apple CarPlay เป็น Map มาให้หรือเราอยากใช้เป็น Google Map ก็ได้นะ แอร์ปรับอิสระซ้ายขวานะครับมีมาให้ตัว Wireless Charge มีมาให้ครบครับผมด้านหน้ามีตัวรูชาร์จนะ แบบใหม่เลย นี่ Type C นะแล้วก็เป็น USB มีมาให้ครบครับ ผมต้องบอกก่อนว่าคอนโซลเขาเนี่ย หรูหรูจัด เนี่ยแค่เบาะเนี่ยแค่ขับมาจากคำว่า Raptor โคตรจะหรู นะเรามาดูด้านหลังด้านหลัง เบาะจะเหมือนด้านหน้าไหมนี่เลยเหมือนกัน สีดำนะตัดสีส้ม ตัวนี้ก็นี่เลยเห็นไหม เบาะตรงนี้เป็น Alcantara เบาะหนัง เท่แอร์หลังมีมาให้ครบนะครับผมนี่ปลั๊กไฟบ้าน สาย USB A USB C มีมาให้ครบนะเห็นไหม ข้างหลังผมบอกเลยก็นั่งสบาย ชิลๆและรุ่นนี้นะนี่เห็นคำว่า Raptor ไหมครับมีสติกเกอร์คำว่า Raptor มาให้ และตัวนี้นะครับผม เป็นตัวพิเศษนะ บวก 50,000 บาทจากโรงงานเลยนะครับผม roller ไฟฟ้า เนี่ยเห็นไหมมันจะมีอยู่ในกุญแจเลยเรากดเนี่ยมันไม่ใช่กุญแจเอเวอเรสต์นะครับผมเนี่ยเรากดได้เลย2ทีปุ๊บปุ๊บ เนี่ย ด้านหลังก็จะเปิดให้เรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องไปทำเพิ่มเลย และข้อดีนะผมอย่างนี้ก็คือ Ford เขารับประกัน warranty ของเขาอยู่แล้วเพราะมาจากโรงงานของเขาเลยนะเรามาดูตรงนี้ต่อนะครับผมด้านหลังนะผมเป็นไฟ LED นี่ทั้งสองข้างนะผมเป็นไฟ LED ทั้งโคมเรียบร้อยแล้วพร้อมที่ลากจูง ด้านหลัง นี่และความปลอดภัยของเขายังไม่หมดเพียงเท่านั้นเวลาเราถอยหลังจะมีเซ็นเซอร์มาให้พร้อมกับกล้องมองหลัง ความปลอดภัยครบนี่เห็นไหม Raptor นี่ ฝาท้าย นี่ฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงแล้วนะตัวนี้ก็คือมือเดียว เนี่ยมือเดียวเบามากๆนี่ ด้านท้ายผมต้องบอกก่อนเลยว่าขนของ ได้เยอะเวลาเราไปเนี่ยอันเนี้ยเราซื้อ roller มาด้วย ก็คือจุดประสงค์หลักของเราก็คือ ใส่สัมภาระของสำคัญของมีค่า ตัวเนี้ย ถ้าเราล็อกเนี่ย ปึ๊บ กดปิด กดล็อกรถตัวเนี้ยเปิดไม่ได้นะครับ เราไม่สามารถเปิดตรงนี้ได้อันนี้คือข้อดีของเขาเลย นี่แล้วก็ด้านหลังโอ้ผมลืมให้ดูเลย ตัวนี้ นี่ เวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ตัวนี่ไฟนะครับมันจะมีมาให้ ตรงนี้ เป็นปลั๊กไฟบ้านแล้วก็เป็น power outlet เราสามารถเสียบ หัวชาร์จหัวต่อมาได้ นี่เห็นไหมเท่มากๆ และตัวนี้ก็เป็นที่กดเปิด roller เหมือนกัน มีจากกุญแจ มีจากข้างหลัง แล้วก็จะมีธงที่ คนขับ นะ ก็นะครับ ถ้าใครชอบ Raptor ตัวนี้นะ ผมลืมบอกราคาไปเลย ตัวเนี้ย ราคาประหยัดมาก 1,769,000 บาท สีพิเศษเพิ่มไปเลย 10,000 บาท และตัวนี้ถ้าใครอยากได้นะ ฟังก์ชันพิเศษจาก Ford Roller ไฟฟ้า บวกอีก 50,000 บาท โทรมาหาแมนได้เลย 084-249-6926 นะครับผม เบอร์นี้ add ไลน์ได้ หรือจะกด QR code ด้านข้างนี้ก็ได้นะครับ ก็ถ้าใครนะ ชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แมนนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ